โอเคครับผมคริสกับStory of a Company นะครับ หรือว่าบริษัท หน้าคนนะฮะ ก็มาพบกันอีกครั้งนะฮะ แต่เสียงเกมเนี่ย เอ๊ะเสียงน่าจะโอเคแล้วปะใช่ปะ เสียงน่าจะ โอเคแล้วมั้งโอเค เดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งนะ โอเค ตัวปรับเบาสุดเลยดีกว่า โอ้โหเดี๋ยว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  โอเค น่าจะโอแล้วปะ แต่เสียงที่อัดเข้าไปเสียงเพลงกับเสียงไอ้นี่มันจะซ้อนกันหรือเปล่า แต่มันจะไอ้นี่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ผมลองปรับอะไรนิดหน่อยโอเค น่าจะได้มั้ง6 โมง ห้องนอนของฮาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนนะอ๋อ เอ๊ะบทที่3ดีกว่า ตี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  เฮ้อเออเหนื่อยชะมัดเลยอะ นี่เมื่อคืนฉันกับผมกลับบ้านมาถึงบ้านได้ไงเนี่ยอาจจะได้ฟังเรื่องตกใจนั้นอ่ะผมก็แทบนอนไม่หลับเลย เฮ้ย ไม่อยากไปทำงานเลยอะ โอ้รู้สึกไม่อยากไปทำงานมากกว่าวันไหนๆซะแล้วอ่ะ ซะอีกอ่ะ ฮาวนายได้ยินอะไรมางั้นเหรอ บอกพวกบอกตูเลยสิ7 โมงเจ็ดเจ็ด7 โมงด้านรถไฟรถใต้ดิน แอบทั้งมัดเลยอะ ผมจะรอดไปเนี่ย อ๋อ หยุดหยุดดันที เอ้ยขอโทษครับ เอ๊ะเสียงมัน อิวโรดิ ฮาวเจอเด็กฝึกการอิวโรและพยายามจะไปหาเขาโอ๊ยอย่าเหยียบเท้าฉันสิขอโทษครับ เฮ้ยเกือบไม่รอดอะอิวโร ฮาวนายไปทำอะไรที่นี่อะ ปกติฉันมาทางรถไฟใต้ดินเหมือนกัน ปกตินายไม่ค่อยนั่งรถไฟใต้ดินนี่ รู้ได้ไงอ่ะ ผมถามนายตอนแรกที่ว่าเราเลิกงานด้วยกันน่ะ ดูว่าฮาวจะจำไม่ได้ซะอีกอะเนี่ย แล้วทำไมวันนี้ถึงได้รถไฟใต้ดินมาล่ะ ปกติเราได้รถเมล์อ่ะแต่เพราะเวลากลับบ้านดึกหลังจากที่ ดื่มเมื่อคืนอ่ะ เออเราตื่นสายก็เลยมานั่งรถไฟใต้ดินแทนอ่ะ เมื่อคืนดื่มหนักแม่ก็ดื่มเยอะอยู่นะ แต่หัวหน้างานก็คอยดูแลผมอยู่ ตอนที่พวกเราเบา กันเธอดูแลดีมากเลย ผมเคยได้ยินว่าเธอมีน้องหลายคนเพราะด้วยอะเพราะแบบนั้นเลยจึงดูแล ได้เกี่ยวพ่อพ่อดูสิ พี่แพ้ตัวใหญ่พี่แพ้ตัวใหญ่อะเด็กน้อยเดินมาหาอิโรไม่ใช่ไม่ใช่ผมมีทิชชู่ด้วย เดี๋ยวเธอลูกทำเธอเธอใหญ่นะกลับมาดิทำไมล่ะ พ่อบอกผมไม่ใช่เหรอพี่แพะชอบกินทิชชู่ <laughs> ตอนไหนเล่าเขายังเป็นเด็กแค่เด็กแล้วเข้าใจนะครับพ่อ อิโรทำสตาร์ลูดรูตะปือ เออรีบเก็บโทรศัพท์อิโร อาจทำร่วงนะ เมื่อคืนน่าจะดื่มเยอะไปหน่อยหรือเปล่าขนาดโทรศัพท์ยังไม่มีแรงจับเลย ผู้จัดการฮาว อ่ะพี่เป็นใครอะคะพี่เป็นเพื่อนของพี่แพ้ล่ะขอโทษนะเจ้าดูแต่ว่า โอ้ไม่ใช่เจ้าดูเธอชื่ออะไรล่ะรอน รอนบิสลีย์ไม่ใช่ รอนบิสลีย์ <laughs> ไม่ใช่นะชื่อเจ๋งดีนะเพื่อนพี่ ไม่ใช่พี่แพะพี่แพ้นะก็ไม่ใช่จะเจ๋งเหมือนรอนนะ ที่เขาชื่ออะไรล่ะฮะ เออเออชื่ออิโร่นะ พี่อิโร่ ทีนี้รู้ชื่อพี่เขาแล้วใช่ไหมแต่ได้พี่เขาอย่างอื่นอีกล่ะ อืมพี่อิโร่ขอโทษนะแต่พี่อิโร่ไม่กินทิชชู่เหรอ อ่าแน่นอนว่าไม่ รอนกินทิชชู่ไหมอะไม่อะ พี่อิโร่เขาไม่กินทิชชู่เหมือนกัน เขาชอบกินสลัดนะสลัดแต่ผมไม่ชอบกินสลัดอะ <laughs> ทิชชู่ก็ไม่ใช่อาหารใช่ไหมล่ะอืมไม่ใช่อาหาร อ่ะนี่ผมพลาดไปซะแล้วอ่ะ ผมขอโทษนะพี่อีโร่อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยเหรอเนี่ยเป็นเด็กดีจริง พ่อผมบอกทำอะไรผิดก็ควรขอโทษครับพี่ยกโทษให้ผมไหมเกโรว่าไง เออพี่ยกโทษให้ก็ได้ ขอบคุณฮะ พ่อของผมกำลังเรียกอยู่ไปกันก่อนนะฮะบายฮะพี่ยูโร เฮ้ย โทษทีโทษที ฮ่าฉันจะทนมองเฉยๆไม่ได้ฮะเพราะยูโรดูลำบากใจอะยูโรเสียความรู้สึกใช่ไหมเนี่ยไม่เลยไม่เลย เราไม่ได้เงียบเพราะรู้สึกแย่นะมันก็แค่ไม่มีใครช่วยเราแบบนั้นมาก่อน เราก็แค่ไม่รู้ว่าทำตัวยังไง ยูโรไม่ชินกับการโดนช่วยเหลือฮะ ถ้ามีเรื่องอะไรพอผมพอช่วยได้นะผมก็จะช่วยนะขอบคุณนะเอาละทีเนี้ยเราไปทำให้คน ทีนี้ทำให้ขนตัวเองวีซะ หืม อืมอืม ยูโรกำลังทำขนเรียกฟูฟ่องขึ้นข้างซ้ายยังดูเรียบเรียบนิดหน่อยนะ ตรงนี้เหรออืม อืม พี่กวางพูดอะไรกับฮาวะเนี่ย พี่กวางรูดอฟ พี่กวางอะพี่กวางบรูโน่พูดอะไรกับฮาวนะฮะ8:55จากออฟฟิศ อื จะจัดหมวดไหนดีเนี่ย ผมจะไปถามผู้อาวุโสดีกว่า แต่ผมกลัวจังอะ ทำไมล่ะกลัวมีปัญหาเหรอ เออคุณชักอีกแล้วแม่งเอ้ย นะผู้ช่วยผู้จัดการทำไมถึงฟังผมคุยกับตัวเองล่ะครับ ชักยื่นหน้าข้ามที่กันคุยกับตัวเองซะดังเชียวนะใคร ช่วยคิดถึงหูที่ไว ต่อเสียงของฉันด้วยได้ไหม คุยกับผมที่คุยกับตัวเองอย่างไม่คำนึงถึงเพื่อนร่วมงานเลยนะบูแต่ถ้าไปถึง อยากไปหาผู้อาวุโสด้วยล่ะโอเคมีอะไรถามเขาน่ะ วันนี้เห็นเขาไม่อยู่ที่ออฟฟิศทั้งวันเลยนะอ๋อจริงเหรอครับ นี่ผมดีใจหรือ ที่จะไม่ได้เขาไว้เนี่ย หรือควรเสียใจที่ไม่ได้ถามเขาดีกว่า ถ้าวันเร่งด่วนก็โทรหาหรือทำอะไรสักอย่างก็ได้ก็มันไม่เร่งด่วนเลยครับถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมโทรหาไปหาเขาเอง พยายามอย่าคุยกับตัวเองล่ะ มันเสียสมาธินะ ขอบคุณครับ อย่ากับว่าเคยตั้งสมาธิกันแหละ ฮาวมองไปที่หน้าว่างเปล่าของบรูโน่ อยากก็เถอะเอาไงดีเนี่ย ทั้งหมดก็เป็นเพราะเรื่องเกิดขึ้นเมื่อวาน มาบอกเรื่องน่าช็อกแบบนั้นอะ เหมือนกับว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยแล้วก็หายตัวไปแบบเนี้ย เขาเชื่อผมไหมเนี่ย หรือเขาเลิกใส่ใจแล้ว ฮาว คุณนาเล่าให้พวกตูเข้าใจเหอะได้หมด ตูอยากรู้เรื่องเกิดอ๋อนี่แกมาละ ยามค่ำคืนคืนที่แล้ว ช่วงกลางดึกในออฟฟิศ ดักทั้งวันเลย ผมก็เลยจะ อยากจะออกตอนที่ผู้จัดการ วาคีดเข้ากลับไปแล้วอ่ะ ทำไมบูโน่ถึงหยุดผมไว้ ฮาว ครับ ฉันค่อนข้างที่รู้สึกตัวไว ว่าฉันถึงสังเกตความเปลี่ยนแปลงได้ดี กันล่ะ แต่เรื่องแบบนี้โอเคได้ชัดเจนอยู่แล้วแหละ ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นขึ้นมาอ่ะ เอา ครับ นายเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ยากใช่ไหม เอ๊ะ ผมไม่เคย โดนบอกแบบนั้นมาก่อนนะแล้วทำไมอะ เออฉันรู้ ว่านายคือคนที่อยู่ตรงบันได รู้ได้ไงครับ ฉันได้กลิ่นนายแล้วนะกลิ่นละ อ๋อ แค่กลิ่นก็รู้แล้วเหรอครับว่าคือผมอะกลิ่นมันชัดจะตายไป ถึงแม้ฝนจะไม่ตกแต่ก็มีกลิ่นอับชื้นแล้ววะ ไงควรใช้น้ำยา ปรับผ้านุ่มตอนซักผ้านะปรับผ้านุ่ม ถ้าไปใช้ไว้แต่ มือแม่แห้งผ้าแห้งก็ตามเสื้อของนายก็ยังเหม็นอยู่ดีแหละ อ่ะสินะ วันนั้นผมใส่เสื้อตัวอับชื้นไป เขารู้มาตลอดเลยล่ะ ผมรู้ว่าชักไวต่อกลิ่นแต่ไม่ถึงกับว่าคุณบรูโน่ก็เหมือนกัน เอาเขาจือนะจมูกกวางเรเดียได้ถือว่าประสาทสัมผัสกลิ่นดีมากถึงแม้จะดูหิมะ มันก็เลยรับรู้ถึงกลิ่นอันตรายได้ ระยะไกล แต่สัตว์ล่าเนี่ยก็ไม่ได้กลิ่นเยอะกว่าสัตว์ที่เป็นเอาชีวิตรอดทั้งคู่เลย โดยที่ผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับ ผมคิดว่าได้มีอะไรจริงจังแต่แค่มันแปลกอะครับ พูดตามตรงถ้าผมไม่ได้เจอผู้จัดการมาคุยวันนี้ ผมก็คงลืมเรื่องนี้ไปแล้ว <laughs> เอาไงต่อดีวะเนี่ย ผมบอกทุกอย่างไปหมดแล้ว ผมถามเรื่องที่สงสัยไปเขาจะบอกไม่ได้ ทุกๆครั้งที่ผมถามเกี่ยวกับบูโร่คอยตอบเสมอ ถึงครั้งก็ตามแต่นี่ก็ไม่ใช่กันแต่ถ้ามองส่วนตัว มันเหมือนส่วนตัวมากเกินไปแต่ถ้าผมออกเสียมารยาท จะไม่ถามเลยครับ ฉันรู้ว่านายดูสงสัย คือว่าถ้าถามมันจะเสียมารยาทอ่ะนั่นคือข้อดีของนายครับ ฉันขอเดาว่านายได้สงสัยเรื่องนึง ฉันกับพวก วาควีนกำลังสมคบคิดอะไรกันอยู่สมคบคิด ผู้จัดการอาวุโสคุณไม่ใช่คนพัวพันกับใครนี่ครับ ถ้าเกิดมีใครสักคนก็คงเป็นผู้จัดการชักมากกว่า คุณคงคุยกับเขามากกว่า แต่ผู้จัดการวาคีนแล้วผมจินตนาการไม่ออกเลย ดูเหมือนว่าเข้าใจผิดอะไรบางอย่างนะ ฉันไม่ได้สนิทกับชักเลยถ้าเกิดฉันไม่เล่นกับเขาด้วยชักก็คอยกวนฉันอย่างเดียว <laughs> ฉันก็เลยแค่เล่นตามน้ำไปกันเลยครับ นอกจากนั้นอะ ได้ดูเข้าใจเร็วดี ดีดิ เมื่อเราพูดกันถึงอดีตแล้วคงไม่ต้องมี ไม่ต้องมีผลปิดบังต่อมาแล้ว เราหยิบอะไรจากโต๊ะของเขา เอานี่มันคือ โอ้โหบริษัทบริษัทนารับโอ้โหบทแม่งล่อเลยครับชิบเป่งเลย ใช่แล้ว ผมไม่รู้ว่าตัวเองกำลังดูอะไรอยู่ ภาคหลังวันนี้ทีมหนึ่งทำยอดได้ดีมาตลอดแต่ถ้ามันเป็นเพราะ พวกเขาใช้ วิธีการรีเบทกับลูกค้าบางอย่าง บางรายและโรงพยาบาลบางแห่งแต่คิดว่าไง รีเบท มันเป็นสัญญาโดยเงื่อนไขที่ว่าผู้ขายต้องตอบแทนอะไรบางอย่าง ให้กับผู้ซื้อดิ ประมาณ10 ปีก่อนบริษัท ยาหลายรายยื่นข้อเสนอรีเบทอย่างลับๆอยู่บ่อยครั้ง ถ้าเกิดมีเรื่องแปลกๆแล้วก็ คงเป็นจำนวนเงินที่ไม่ได้ถูกเขียนไว้บนสัญญา นั่นมันคือการยักยอกไม่ใช่เหรอครับ ฉันก็พูดไปเยอะแล้วนะ ฮาวหยุดพูด ตอนนี้ ยังไม่รู้สึกสังหรณ์ใจอยู่ ตอนนี้แค่ยังรู้สึกสังหรณ์ใจอยู่หาพยักหน้าอย่างเงียบตอนแรกฉันก็เจอมันโดยบังเอิญ แต่แทบจะไม่สนใจด้วยซ้ำหมายความว่าคุณบรูโน่บอกว่าทำอะไรสักอย่างในครั้งที่แล้ว แต่ว่า เขากำลังจะคิดจะ ต่อรองกับคุณวาคีนล่ะ ถ้าเกิด มีอะไรบางอย่างผิดปกติยอดขายทีมหนึ่งจะส่งผลต่อทีมเราด้วย การใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องมือในการต่อรองอ่ะ มันเล่นสกปรกแกไม่รู้อะ ฉันอะตั้งใจเกิดมาไม่ค่อยมีอะไรมากกว่า คุณรู้เกิดมาไม่ค่อยมีอะไรมากกว่ามากเท่าไหร่พร้อมใช้ทุกใบอ๋อที่ตัวเองมี คือพยายามทำให้ที่สุดแต่ปัญหาคือตอนนี้ความสัมพันธ์ของ ฮาร์ลกับโอ้โห กลับมาสู่ปัจจุบันณออฟฟิศเวลา8 โมง ผู้จัดการบรูโน่ผู้จัดการบรูโน่เขาคิดอะไรกันอยู่นะ ผู้จัดการผู้ช่วยจัดการ ชัก ฮาวผู้จัดการชักอยู่ไหน ผู้จัดการชักเหรอครับ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย หามองไปที่เก้าอี้ชักเอ๊ะหัวใจแน่นเลยว่าเฮ้ยเขานั่งอยู่เนี่ยตรงนี้เหรอ ผมไม่รู้สิครับ จะเอาไปทำธุระนอกออฟฟิศหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่ผม ว่าผมคิดว่าวันนี้เขาได้ทำงานอยู่แต่ในออฟฟิศทั้งวันเลยนะครับ จะไปพักเบรกอีกรอบหรือเปล่าเออ เวลาที่เขาทำตัวแบบเนี้ย ก็เพราะไม่อยากให้ฉัน ตามไปบ่นเขา ฉันพูดผิดหรือเปล่า ผู้ช่วยฉันอาจจะพักเบรกบ่อยๆอยู่นะครับ ฉันไม่รู้เลยว่าชักทำงานหรือว่าเล่นกันแน่เนี่ย อ้าวเลยชาวบ้านเลย ก็รู้อยู่ว่าวันหลังดื่มทรมานไปแล้วโอ้ทำไมทุกคนถึงมองฉันแบบนั้นล่ะชักก็ มองไปที่โรเบิร์ตแล้วอ้าวเป็นไรไป ผู้จัดการอยู่นี่ผู้จัดการผู้จัดการ มีอะไรกับผู้จัดการล่ะ ก็ดูหน้าบูดบึ้งไปทุกครั้งเนี่ย เออผมไม่ได้คำว่าอย่างนั้นครับขอโทษทีทำหน้าบูดบึ้งแล้วกัน ผมไม่ได้พูดเชิงไม่ดีนะ ก็แค่ผู้จัดการเอาทำงาน ผู้จัดการเอาแต่ทำงานตลอดก็เลยไม่ได้ค่อยดูแลเลยเท่าไหร่อะ เออ ไม่เข้า ไม่เข้าใจเอกสารนี่เลยแฮะ ฮาวหง แต่ผู้จัดการทำอะไรตรงนี้ที่นั่งผมเหรอ นโยบาย receiver ที่ได้รับผิดชอบอยู่อะพวกเขาบอกว่าคิดเรื่องต่อสัญญาใหม่เป็นไปไม่ได้ สัปดาห์ที่แล้วพวกเขายืนยันว่าจะต่อสัญญาครับ บริษัทโกหกหรือไง ฉันพูดไม่เคลียร์ล่ะ การต่อสัญญาคือเรื่องมันสำคัญมากๆมีการไม่ออกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะขอแป๊บนึงนะครับผู้จัดการเดี๋ยวผมโทรหาลูกค้าตอนเนี้ย ถ้าได้ให้เขาต่อสัญญาไม่ได้เพราะเราจบแพ้จะคู่จบเพกันแน่ปกติจบเพอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ ชัก ครับเดี๋ยวผมจะไปโทรแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเพื่อเราต่อสัญญาดีไม่ได้ก็เราคงเสียยอดตรงเนี้ย ไปสำหรับการประเมิน ทีมของเราคงสิ้นหวังมากกว่าเดิมแล้วล่ะมากๆเลยล่ะ ชักเดินออกเข้าไปในห้องประชุม ไม่มีอะไรดักใจเลยไม่ว่าไงพวกเราก็ต้องต่อสัญญาอันนี้ให้ได้ ไอ้คนนั่นนะฉันเชื่อใจเขาได้ไหมเนี่ย โรเบิร์ตมอง โรเบิร์ตมองไปที่ห้องประชุมอย่างกระวนกระวายฮาวครับ เกิดอะไรกับขึ้นกับชักอะรายงานฉันทันทีเลยนะ จะไปที่ไหนนะครับ ไปหาทีมหนึ่งนะครับ โรเบิร์ตเดินออกไปจากออฟฟิศ ชักกำลังคุยโทรศัพท์กับเจ้าเฉง ฮีโร่เดอะบราย <laughs> ชักบอกชิบหายแล้ว เออครับตรงนั้นพวกเราคือฝ่ายผิดเคยแต่ถ้ามันเป็น ตัว ทำให้คุณหยุดสัญญาเราก็ครับเข้าใจครับ ติดต่อฝ่ายจัดซื้อเดี๋ยวนี้เลยครับหง ไม่นานต่อมาเอื่อยเป็นเรื่อง กับเรื่องนี้ฉบับเลยดูแบบว่าคุณชักจะโทรคุยเสร็จแล้ว เดินตรงไปที่ห้องครัว อ่า เราดูว่าเกิดอะไรขึ้นดีกว่า คุณชักจะเป็นคนที่อาจจะ คุณชักก็เป็นคนที่ใจอยากใส่ดีแต่เขาไม่ชอบคนอื่นมายุ่งกับเรื่องของตัวเองหาว่าแกหัวหน้างานผมนึกว่าวันนี้ออกไปทำงานข้างนอกสิ แต่มีเอกสารที่ต้องมาเอาแต่บรรยากาศดีดูแปลกๆนะ เลวี่แก้ทำสุดดมอากาศและกินน้ำมันมีกลิ่นด้วยเหรอครับ กลิ่นเหมือนคนผู้จัดการที่โมโหทิ้งระเบิดเอาไว้เลย เออดมกลิ่นแบบนี้ด้วยเหรอครับ หูมันเป็นไปได้ยังไงล่ะ ถึงจมูกฉันรับกลิ่นได้ดีแต่ไม่ใช่ว่า จะ ดีขนาดนั้นอะแล้วด้วยไงครับก็ดูตรงนั้นสิ ลองทายอะไรที่เห็นผู้ช่วยจัดการชักดูเครียดๆอะอ๋อเกิดอะไรขึ้นล่ะ ลูกค้าของ ผู้จัดช่วยผู้จัดการชักลังเลที่จะต่อสัญญาแล้วครับ จริงเหรอแต่แล้วแย่จังเลยอะ ผู้จัดการชักคงจะมีปัญหาใหญ่ กับผู้จัดการแน่ดูอะ ก็เหมือนทุกครั้งแหละครับ ถึงเป็นแบบนั้น ถึงได้เป็นแบบนั้นสินะฮ่าฮ่า อ่ะแต่พวกเราปล่อยเขาแบบนั้นไม่ได้หรอก ยังไงเถอะ ไปไหนนะครับ คิดว่าไปไหนล่ะเขากลัวแกทำไมเราต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะก็เพราะเราทีมเดียวกันไงไอ้ทีมเดียวกันยังไงล่ะ ถ้าใครในทีมรู้สึกแย่มันก็เป็นเรื่องปกติเข้าไปฉุดกำลังใจล่ะ มันไม่ปกติครับ เรมันไม่ปกติกันเลยครับแล้วคุณเลวี่ก็ลากเราไป แต่ชอบคุณเลวี่นะ เป็นคนที่มีความสามารถสุดละ <laughs> ถ้า เรา ลองว่าก็ฮาวเนี่ยแหละ ทำไม ไปเข้ามาด้วยกันทั้งคู่เลยล่ะ ฉันอยากคุยกับคุณชัก อยากให้คุณชักทำกาแฟให้ค่ะฉันเป็นกาแฟเสร็จแล้วล่ะ หมายความว่าไม่ทำให้แล้วเหรอ เธอนี่เก่งที่สาคนเป็นเรื่อยเลยนะ แกขอแฟนไปถึงเป็นพวก เจ้ากี้เจ้าการเหรอไม่ใช่เหรอ แม้แต่พวกเราเนี่ยนะเจ็บจังเลย พูดไปบีบให้ฉันทำเลยนะ แล้วฮาวล่ะ ผมขอแก้วหนึ่งได้ไหมครับ พักหลังมาได้ดูเหมือนฮาวจะเริ่มกล้ามากขึ้นแล้วนะเนี่ย ฮาวครับ เดี๋ยวพี่จิมฮาวมีอะไรครับเดี๋ยวเข้า คุณเลวี่คงอยากให้ผมถามเขาว่าโอเคไหม ผู้ช่วยจัดการชักเอา ดื่มกาแฟให้อร่อย จังหวะแย่ชะมัดเลยขอบคุณครับเรียกฉันทำไมล่ะ เขาได้ยินฉันไหมเนี่ย คุณชักโอเคไหมครับเนี่ยอยู่ๆก็ถามอะไรอ่ะอ๋อเข้าใจละ คิดว่าแปลกทั้งคู่ที่เดินมาเข้ามาในห้องครัวด้วยกัน มากันเพราะเรื่องเมื่อกี้ใช่ไหมฮ่าฮ่าเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก ถ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่ผู้จัดการคงไม่ขึ้นเสียขนาดนั้นหรอกครับ หง ระหว่างที่ฉันคอยดูแลอยู่ไม่กี่วันที่แล้วอ่ะทำให้เขาส่งคำขอออเดอร์ เยอะกว่าเยอะกว่าเดิมช่วงเนี้ย ช่วงแพ้อากาศตามฤดูอ่ะไซยานัสก็เลยเป็นอ๋อไซยานัสอาการอย่างมากคือเป็นพวกอาการภูมิแพ้จะมีไซยานัสแล้วก็ ซึ่งผมก็เคยใช้ไซยานัสนะแต่ ตอนนี้ไม่ค่อยละ ไม่ค่อยแพ้อากาศละฉันก็เลยรีบเพิ่มออเดอร์ให้แต่มันถึงโรงพยาบาลอยู่เดียทำให้ตอนนี้ยังขาดแคลนยาตัวนี้พูดดูหาใหญ่จังเลยนะ เอาเวลาดื่มกาแฟแบบนี้จะดีเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคน ชักเอามือปิดหูตัวเองไม่รู้หรือว่าฉันหูไวต่อเสียอ๋อขอโทษครับ ฉันจัดการเรื่องด่วนด่วนไปแล้วที่เหลือคอยคุยกับฝ่ายจัดซื้อ ได้นะ ฉันเคยพูดพวกนั้นไว้ตอนทำสัญญาตอนแรก แล้วว่าให้ออเดอร์เยอะกว่านี้เพื่อกรณีแบบนี้เกิดขึ้นแต่ฝ่ายจัดซื้อก็เอาแต่หันออเดอร์ออก โอ้โหเอาไงดีวะคำถามโทอีกวันดี ไม่ว่าความผิดของใครอ่ะสุดท้ายผู้ป่วยก็ต้องลำบากอยู่ดีอะผมรู้ว่าสิ่งสำคัญสำหรับเซลแมนก็คือการทำยอดขายตัวยาให้ดีแต่สาเหตุที่ผมเลือกบริษัทยาเพราะผมอยากให้ ผู้คนเข้าถึง ยากันได้มากกว่าขึ้นอ่ะพอได้ฟังนายพูดแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลามาจิบกาแฟสินะ เออนี่แหละ เออชัก ชักนายต้องแบบนี้สิหัวหน้าเลวี่เอามาฝึกเขาดีดิแน่นอน ถ้ากับเราทั้งคู่ไม่ต้องห่วงหรอกไปกันเถอะ ถ้าจัดการ ถ้าผู้จัดการมาเห็นพวกเราเดี๋ยวมีปัญหาเอา ชักเอาไปคนเดียว ฮาขอบคุณนะขอบคุณที่สิ่งที่ผมพูดกับชักหรือเปล่านะ yes <laughs> ผู้ช่วยจัดการชักนะ เป็นคนที่ทำเหมือนไม่ใส่ใจอะไรแต่จริงๆเป็นคนที่ใส่ใจมากเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเขาจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก ติดดอยติดดอย ชอบดูอากาศของ แม่น้ำฮันก็แม่งเลย โคตรคนแก่เลย โคตรคนแก่โคตรแก่ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ผมแค่ ตามคุณเลวี่มาเฉย มันก็มีตอนที่แบบว่าการที่ใครสักคนมาถามเรามันโอเคไหม ว่าโอเคไหมอ่ะมันก็ทำให้รู้สึกสบายใจเหมือนกันนะ ถึงว่าไม่ได้มีอะไรบ้างก็เถอะ เลวี่ยิ้มบางๆพลางมองแก้วที่ชักให้มา จาก10 โมงโอ้โห10 โมงแล้ว10 โมงแล้วออฟฟิศ ผู้ช่วยจัดการชักลูกค้าเป็นไงบ้างผมยังคุยกับลูกเขาอยู่เลยเดี๋ยวผมบอกอีกทีว่าเป็นไงหลังจากที่หาทีมจัดซื้ออะ ทีมจัดซื้อทำไมถึงต้องไปหาพวกเขานั้นด้วยผมจำเป็นต้องไปฮะ ฮะ เขาชอบ เป็นแบบนั้นตลอดเลยฮาวตามไปสิ ผมเหรอ ชักเคยเดินออกมาจากทีมจัดซื้อแบบ สงบสุขมากไปล่ะ อ๋อเราคิดสภาพตอนที่เขาทะเลาะกับทีมจัดซื้อในเวลาสำคัญแบบนี้ดูสิชิบหายละทีนี้เราต้อง เอาไปเล่าต่อ ต่อต่อกันจน ถึงผู้บริษัทแน่ผู้บริหารแน่หรือตอนนั้นทีมเราล่มสลายแน่เลย อยากปล่อยให้ทีมเราตายกันเหรอ ฮาวก็ออกไปเลย ฮาวบอกผู้จัดการเฮ้อให้ตายสิ เขาเดินเร็วกว่าทุกคนเลยตุบอ่ะขอโทษครับผมไม่เห็นคุณ ผู้จัดการว่าคลีนแหละ โอ้เชียดผู้จัดการวิคี จับไหล่ของฮาวไม่ให้ล้ม จงระวัง เวลาตัวเองทำอะไรอ่ะเวลาพูดอะไรพูด หรือพูดอะไรไว้ให้ดี ขอให้เป็นวันที่ดี เอานิ้วกลางให้ตูไหม คุณบูโร บูโรผมขอให้ด้วย ช่วยฮาวเถอะขอร้อง ตอนนี้ฮาว โอ้โหแรงกดดันโอ้โห เดือดซาซาเกโยไป ฮาวมองกลับไป ฮาวเห็นโรเบิร์ตกับวาคินกำลัง โรเบิร์ตกับวาคินที่ ไปที่ เรา ด้วยกันโอ้ยฮาวโดนไหลตัวเอง บทสนทนารับจบ เอ๊ะ เดี๋ยว โอเคครับสำหรับวิดีโอไปแค่นี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับบ๊ายบายเชียร์เจอกัน next year ผมจะอัดต่อมะใช่แต่ผมแบ่งเป็น part ๆแล้วกันโอเค บ๊ายบายเชียร์เจอกัน next year
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。どんな時だっていつも笑う。